สวัสดีค่ะ ตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ Podcast นี้ก็เป็น Podcast ที่สองของตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งเราจะว่ากันด้วยเรื่องของตัวละครเนาะ เอ่อ จริงๆก็มีเพื่อนๆหลายคนเหมือนกันที่จะแบบสอบถามเรื่องเกี่ยวกับตัวละครเข้ามาเยอะ เนื่องจากว่า เอ่อ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันสามารถ มันสามารถ เอ่อ เล่นได้หลายแบบอะไรเงี้ย เราก็เลยยังหาจุดจับของมันไม่ได้ จริงๆถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดให้พี่มองนะ ตัวละครมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในนิยายเนี่ยออกไหม เพราะมันเป็น เพราะมันเป็นตัวที่จะสามารถทำให้ ตัวนิยายของเราเนี่ยดำเนินเรื่องไปได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อ อย่างแรกเลยนะที่ เอ่อ เราใช้ในการ เขียนนิยายก็คือ การให้มองว่า คือการมองตัวละครตัวหนึ่งอ่ะให้เป็นคนอ่ะ แล้วเราจะรู้ว่าคนนี้แบบ คนนะไม่ใช่มนุษย์ เรา เราต้องแยกให้ออกก่อน คนนี้ก็คือ ยังไม่บรรลุถึงขั้นมนุษย์สมบูรณ์แบบนึกออกปะ เขาจะผ่านวิวัฒนาการโดยการแบบ โดยการผ่านเรื่องราวต่างๆในนิยายของเราเพื่อสุดท้ายแล้วจะไปบรรลุเป็นคน งง งงไหม อ่ะ โอเค อธิบายอีกที คนคือคนที่ เอ่อ มนุษย์ที่ยังไม่บรรลุ ซึ่งหลังจากเขาผ่านบางอย่าง บางจุด หรือว่าปลดล็อกอะไรบางอย่างไปได้แล้วในจิตใจเขาเนี่ย เขาจะก็ ในตอนจบเขาถึงจะเป็นมนุษย์ในนิยายของเรา สำหรับเราเราใช้วิธีการมองอย่างนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่า คือถ้าเราพยายามเขียนตัวละครให้แบบ ดูสมบูรณ์แบบมากๆอ่ะ เรามองว่าคน คนที่เขาอ่านมันก็จะไม่อินอ่ะ คือเรา เราจะอินกับอะไรสักอย่างที่แบบ ที่เขามีส่วนคล้ายกับเราอ่ะ คือเรา เราก็เป็นคน เข้าใจไหม เราก็เป็นคน เราไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์แบบ คือแบบ เราอาจจะ มันเขียน ในมุมมองนักเขียนมันก็เขียนยากอีกนะ คิดง่ายๆ ต่อให้ไม่ได้คิดในมุมมองนักอ่านอ่ะ คิดในมุมมองนักเขียนอ่ะ คุณเป็นนักเขียนยังไงที่จะเขียนให้แบบผู้ชายคนนึง ออกมาแบบ เพอร์เฟกต์มาก ไม่มีข้อเสียเลย คือคนเราอ่ะ ต่อให้เป็นนักธุรกิจร้อยล้านก็ต้องกินข้าวเป็นเม็ดหรือเปล่า ถูกไหม เออ เราก็กินข้าวเหมือนกัน เขาก็อาจจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านที่แบบ กลัวแมลงสาบก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็น นักธุรกิจพันล้านที่แบบกลัวความมืดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาคนเรามันมีมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัว อย่าพยายามแบบเขียนให้ให้มันเลยจากตัวเรามากอ่ะ เพราะเราอ่านอ่ะ เราจะไม่อินไง สังเกตดูว่าอ่ะถ้าเราอ่านเองอ่ะ เราจะอินหรือเปล่า ถ้าเราอ่านเองเราอินก็โอเค คุณจะเขียนอย่างนั้นก็ก็ได้เรื่องของคุณ แต่แบบ แต่สำหรับเราอ่ะ เราคิดว่ามันไม่อินไง คือเราใช้หลักการ no one perfect อ่ะ คือมันไม่ใช่ทุกๆคนที่จะสมบูรณ์แบบ คือถ้าทุกคนสมบูรณ์แบบอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในนิยายเรานึกออกปะ แล้วคนอ่านจะอ่านอะไรวะ จะอ่านอะไรวะ มันไม่มีอะไรให้เล่นไง แต่การที่เขาไม่สมบูรณ์แบบ แล้วเขาผ่านอะไรเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างในนิยายเรา เพื่อที่จะไปเป็นคนอีกคนที่ดีกว่า อย่างเงี้ย อ่า โอเค เราก็จะมีอะไรให้เล่น คนคนนี้ก็จะแบบ จะแบบ จะจับ จะ คืออะไรอะ เขาเรียกแบบ จะ จะโดนใจนักอ่านบางคนที่ก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ คือถ้าเรา ถ้า ถ้าเราไม่เขียนแบบเนี้ย ตัวละครเราอ่ะ มันก็จะ มันก็จะแบนมากเลยนะ มันจะไม่มีมิติอะไรเลย นึกออกปะ เออ แล้วทีเนี้ย ถ้าเรา เอ่อ เราจะพูดยังไงดีวะ เราจะพูดแบบ พยายามอย่ามองหาความสมบูรณ์แบบในตัวละครอะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้เขาแบบว่าน่าเกลียดจนเกินไป ทุกๆตัวละครที่อยู่ใน อยู่ในเรื่องหรืออยู่ในนิยายเนี่ย เขาสมควรมีเหตุผลของเขา เขาสมควรมีโลกของเขา เอ่อ คนทุกคนหรือตัวละครทุกตัวไม่จำเป็นจะต้องอิงโลกของใครหรือเหตุผลของใคร ทุกตัวละครทุกคนบนโลกใบนี้เกิดขึ้นมาแบบมีเหตุผลนึกออกปะ เออ อย่าแบบว่า คือทุกคนจะต้องตามติดตัวหลักตัวเอกไปหมดเลยอะไรเงี้ย เรามองว่าตัวละครตัวนั้นมันจะเป็นตัวละครที่แบบน่าเบื่อทันทีเลย เออ ยกเว้นว่าเรามีเหตุผลมา support เขาว่าทำไมเขาถึงจะต้องแบบติดกับพระเอกมาก หรือทำไมเขาต้องแบบอิงกับคนนี้มากอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเลือกที่จะให้เขาเป็นแบบนั้นน่ะ เหตุผล support เขาก็ต้องชัดเจนนะ ทุกๆตัวละครจะต้องมีเหตุผล support ที่ชัดเจน โดยเฉพาะตัวละครที่ไม่ได้มีชีวิตของตัวเองแล้วต้องอิงตัวละครหลัก อืม เพราะฉะนั้นน่ะ การมองหาความสมบูรณ์แบบในตัวละครอ่ะ มัน มันไม่มีทุกตัวละครมีจุดเด่น แล้วก็จุดด้อยหมด เราใส่จุดเด่นอะไร เราก็อย่าลืมใส่จุดด้อยไปให้เขาด้วยแค่นั้นเอง อืม ง่ายๆ เพราะสุดท้ายแล้ว ยิ่ง ยิ่งตัวหลักนี่คือแบบ ต้องอย่าแบบว่าเป็น เป็นนักธุรกิจพันล้าน perfect อะ คืออย่างน้อยให้กลัวแมลงวันก็ยังดีถ้าคิดอะไรไม่ออกนึกออกปะ <laughs> เออ คิดอะไรไม่ออกก็แม่งให้มันกลัวแมลงวันไปเลยจบ แต่อย่าแบบมา perfect perfect มากอะไรเงี้ย แต่ถ้า perfect มากก็อย่าลืม support เหตุผลไปให้ด้วย เราก็อยากรู้เหมือนกันว่า เออ ทำไมตัวละครคุณมันถึง perfect แต่อาจจะมีบางคนที่เขียนได้นะ เราคิดว่าอาจจะมีบางคนที่เขียนได้ แต่สำหรับเราเราทำไม่ได้ เรารู้สึกว่าการเขียนแบบนั้น มันทำให้ขาดมิติบางอย่างไป แต่อย่างว่า แต่อย่างว่าการเขียนนิยายมันคือแบบนานาจิตตังอ่ะ มันคือแบบจินตนาการที่แบบไม่สิ้นสุด แต่อย่าลืม support เหตุผลจินตนาการของคุณไปด้วย ไม่ใช่ว่าเออ นึกอยากจะแบบมโนอะไรก็มโนอะไรอย่างเงี้ยนะ มัน มันดูจะแบบ มันจะไม่เข้าแก๊กอ่ะ มันเหมือนมันไม่เข้า sense คนอ่านนิดนึง เรารู้สึกว่า เอ่อ การสร้างตัวละครที่ดีอ่ะ คนอ่านต้องมีความรู้สึกร่วม เพราะฉะนั้นถ้าทำเรา ถ้าเราทำให้คนอ่านมีความรู้สึกร่วมได้อ่ะ เราก็เขียนเลย เราถึงบอกไงว่าเหตุผลในการ support เขาว่าในตัวละครบางตัวมันสำคัญมากนะ โอเค เดี๋ยวเราเรียงให้วันนี้หนึ่งตัวละครจะไม่สมบูรณ์แบบ no one perfect คิดอย่างเงี้ย สอง ตัวละครทุกตัวก็คือคนหนึ่งคน เขาจะผ่านเหตุการณ์บางอย่างในเรื่องของเราไปเพื่อที่จะเป็นมนุษย์ โอเคนะ ส่วนที่สามก็คือถ้าตัวละครบางตัวมันมันไม่มีโลกของตัวเองหรือไม่มีแรงเหวี่ยงของตัวเองอ่ะ เราสามารถใส่เหตุผลบางอย่าง support ให้เขาไปได้เพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนั้นมีมิติมากขึ้นนะคะ ฝากไว้สำหรับหัวข้อนี้ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามยังไงก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วถ้าชอบ Podcast นี้ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ฝากกดแฟนเพจใน Facebook หรือฝากติดตามใน True ไอ ดี กันด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากที่รับฟัง เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาทำ Podcast ที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ Podcast เกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับงานเขียนนิยายนะคะ อยากได้ Podcast เกี่ยวกับอะไรก็มาคุยกันได้นะ ยังไง Podcast นี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย